ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> ทิ้งไปเลยค่ะ ถ้าเจ็บแล้วบอกได้เลย หยุดให้เลยนะ อยากดูหนังไหมคะ
ขอนแก่นค่ะอยู่ภูผาม่านแม่
นิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ใช่ใกล้ๆค่ะใช่
ไปวันนี้หรือพรุ่งนี้
ไปวันนี้ไปทำขอนแก่นแล้วก็
ครึ่งทางแล้วค่ะ
วัน
ถ้าไม่ไหวบอกนะคะ
พรุ่งนี้ไปภูผาม่านใช่ ไปมาตั้งแต่เช้าเลย
หยุดให้ก็ได้
ไปส่งหลานด้วยค่ะ ก็เลยลา
ยัง <laughs> นี่เห็นไหม ข้างในมันเป็นแผลมาแล้ว
น้องใช่ไหม
ค่ะลูก
กลับไปยัง
อ่ากลับนี่แหละค่ะวันนี้จะไปส่งเขา
ไปส่งเขา
ใช่ค่ะใช่
ผมสีผมน้องเป็นยังไงบ้าง
โอเคแล้วนะแม่
โอเคแล้วเหรอ
ใช่ใช่แกเก็บสีม่วงตรงโคน
อันนี้คือเทสเสียงใช่ไหมคะ
ให้แม่น่ะย้อมให้
นิดนึงนะคะครึ่งทางแล้วค่ะ
ก็เข้ากันเลยสีเข้ากัน แต่
เก่งมากเลยค่ะ
มันจะออกทองนิดๆแต่ว่าก็ไม่เห็นชัดนะใช่
อีก 20% เสร็จค่ะ
ก็โอเคแล้ว
10% เสร็จค่ะ 5% เสร็จค่ะ
โอ้ยลูกสาวนางน่ารักมากแม่
เหรอ
คือแบบคือเหมือนดาราจนเบสแบบ
เสร็จแล้วค่ะ
เสียดายอะถ้าไม่ได้ทำเพจให้พ่อเขาก็ขาว
สวยเนาะ อืม
พ่อเขาก็หล่อแม่เขาก็สวยแบบ
แม่ก็สวย
โอ้โห แล้วแม่ตานิดจมูกหน่อย
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายสู้ๆนะ
ปากนิดโอ้
เพราะว่า
แม่เขา
ตัดมาแล้วมันเป็นตอพอมันเป็นตอแล้วมันก็เป็นหนองมาแล้วอะค่ะ
เบสชอบทำไมไม่ทำเพจให้ลูก
ข้างในข้างล่างมันเป็นแผลมาแล้วด้วย
แม่เห็นแล้วแม่ก็นึกว่านั่นเลย
มันก็เลยจะเจ็บๆหน่อยนึงนะคะ
ตรงนั้นน่ะทำไปเลย
อันนี้เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
อนาคตน่ะทำไป
ใช่
เริ่มทำตั้งแต่วันนี้
พักให้ก่อน
อ๋อยังไม่เสร็จเหรอคะ
ไม่สาย
ก็เดี๋ยวเอาออกแล้วก็เสร็จแล้วค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเหลือโอ้โห
ยังไม่ได้เอาออกเลยค่ะ พร้อมหรือยัง
ค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ
คือลูกเขาน่ารักจนเบสอดแชร์ไม่ได้แล้วเบสก็บอกว่าอย่า
แม่เขาก็ยังสวยเลย
ปิดเฟซได้ไหม
ไม่ยากอ่ะแม่มาสระผมทำผมปุ๊บ
นิดนึง
ใช
แม่เบส่ไม่ ลูกก็ได้แม่นี่เองแม่ก็สวยอ่ะ
โอ้เห็นแล้วสะออนอ่ะแม่อยากให้มันมีลูกอีกสักคนสองคนเลยแหละ
เนาะ
ถ้าลูกจะหน้าตาดีขนาดนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อือหือ
หน้าตาดีไม่ชอบไม่เท่าไหร่นะแม่
จ้ะ
นางชอบแต่งตัว
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้ดู
ทำเลยแล้วก็สมกับเป็นดารา
โอ้เฟซนางแชร์มาได้ไหน
นิดนึงนะคะ
ใครเห็นใครก็อยากอุ้มลูกนางกลับบ้านอ่ะ
โอ้ตายแล
แม่ดูน้องเอาบุญนะจ๊ะเวลานางแต่ง
้ว
เจ็บเจ็บ
นะแม่มาดูนะลูกสาวสวยมาก
นิดนึงนะคะ
ขยายให้หน่อย
โอ้ตาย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 
น่ารักจังเลย
โอ้ โอ้
นางมีชุดแบบ
เสร็จแล้วค่ะ
ชุดอะไรนะชุดสาวสาวออฟฟิศ สาวแบงค์
ข้างนี้หรือเปล่าคะที่ นัดตั้งนานแล้วที่ไม่ได้มาค่ะ
อันนี้พ่อเขา
มันไม่มีคนเลี้ยงลูกเลยหนู
นี่ พ่อเขาแม่เขา
อ๋อ เป็นปีแล้วใช่ไหมคะ
ดู
ค่ะ
พ่อก็หล่อแม่ก็สวย
ดูค่ะเห็นไหมคะ
ใช่ แต่แม่เขาไม่ทำ
ที่เก็บไว้
โห
เพจให้ลูกนี่แหละเบสเสียดาย
เก็บไว้นานไปหน่อยหนึ่ง มันเป็นพังผืดนะคะมันจะเกาะกัน
เขาแต่งตัวแบบ พ่อ
มันจะเอาออกยากค่ะ
กับแม่เขาชอบ แล้วพ่อเขาก็
ชื่อเดี๋ยวให้ดูเห็นไหมคะ
จัดเขาก็แบบอยากให้ลูกแต่งชุดนั้นชุดนี้อะไรน่ะนะแม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอาออกให้ดูนะคะ
แต่งเป็นสาวแบงค์แต่งเป็นทหารโอ้ยนี่ไงแม่ แล้วนางยอมใส่วิกผมใส่อย่างนี้ด้วยนะคือ
โล่งไหมคะ
ชอบ
รู้สึกเลยว่าโล่งใช่ไหมคะ
แต่งตัวนางชอบมาก
มันจะมีอาการเจ็บแผลอยู่อันไม่ต้องกลัวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายค่ะ
นางแบบอุ้ยเห็นแล้วแบบ
ทางร้านมียาฆ่าเชื้อให้
น่ารักจังเลยดูสิค่ะ
อันนี้ชุดไทยมีกล้วยด้วยนะคะ
อ่า
เนี่ยแม่คือทำเพจได้แล้วอ่ะ
นี่
ทำได้ทำได้ทำเริ่มทำให้ลูกเลยน่ะ
เบสแบบ
น่ารักอ่ะ
อันนี้มันไม่ใช่แค่แบบมิติเดียวเห็นไหมคะว่ามันมีความหนา
เบสเห็นแล้วแบบโอ๊ย อันนี้ลิซ่าน้อยตอนลิซ่ามันดังๆเลยแม่เขาก็สั่งชุดลิ
ความหนาของหนัง นี่
ค่ะ
ซ่ามาเขาก็มาแต่งตัวให้
อ่
ดู
ลูกเขา
า
นี่
ลูกเขาก็ชอบชอบคนชม
นี่อันนี้คือที่จิ้มไว้โอเค
ชอบคนแบบ